สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง เวสสันดรชาดก ตอนที่ 13 บริจาคพระนางมัทรี เราตถาคตเมื่อสละชาลีโอรส กัณหาชินาธิดา และ มัทรีเทวี ผู้เคารพต่อพระสดา มิได้คิด เสียดายเลย เพราะเหตุแห่ง พระโพธิญาณเท่านั้น ลูกทั้งสอง เป็นที่เกลียดชังของเรา ก็หาไม่ได้ มัทรีเทวี ไม่เป็นที่รักของเรา ก็หาไม่ได้ พระสัพพัญญูนุตญาณเป็นที่รัก ของเรายิ่งกว่า เพราะฉะนั้น เราจึงได้ให้บุตรธิดา และเทวี ผู้เป็นที่รักเสีย ชีวิต ของเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อม และนำไปสู่ความตาย เราจึงไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต ควรมองให้เห็นโทษของความเสื่อม จะได้คลายความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงในโลก เราเกิดมาเพียงแค่อาศัยสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ในโลกนี้ ไว้ใช้สร้างบารมี เป็นอุปกรณ์ในการทำทาน รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และทำสมาธิเจริญภาวนาได้อย่างสะดวก อย่าไปคิดเป็นจริงเป็นจัง อะไรเมื่อปล่อยวางจากสิ่งไม่เป็นจริงแล้ว ใจของเรา จะมุ่งสู่สิ่งที่เป็นจริงของชีวิต ที่เรียกว่า อริยสัจ มีใจ มุ่งต่อหนทางพระนิพพาน เราจะได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริงกันทุกคน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน เวสสันดรชาดกว่า เราตถาคต เมื่อสละชาลีโอรส กัณหา ชินาธิดา และมัทรีเทวี ผู้เคารพต่อพระสดา มิได้คิดเสียดายเลย เพราะเหตุแห่งพระโพธิญาณเท่านั้น ลูกทั้งสอง เป็นที่เกลียดชังของเราก็หาไม่ได้ มัทรีเทวีไม่เป็นที่รักของเรา ก็หาไม่ได้ พระสัพพัญญูนุตญาณเป็นที่รักของเรายิ่งกว่า เพราะฉะนั้น เราจึงได้ให้บุตรธิดาและเทวีผู้เป็นที่รักเสีย เมื่อพระเวสสันดรโพธิสัตว์ทรงบริจาคปิยบุตรมหาทานแล้ว หมู่เทวดาที่อยู่บริเวณป่าหิมพานต์ ต่างปรึกษากันว่า ถ้าพระนางมัทรี เสด็จมาสู่อาสมสถานแต่วัน แล้วไม่เห็นพระโอรสธิดาในอาสม และหากรู้ว่าพระเวสสันดร ได้บริจาคแก่พราหมณ์ชูชกไปแล้ว พระนางคงจะเสด็จวิ่งตามไปด้วยความรัก เป็นกำลังทำให้เสวยทุกข์ใหญ่ และอาจขัดขวางการบริจาคบุตรเป็นทาน ของพระสวามีได้ เพราะเหตุความรัก ของแม่ ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด ความปรารถนาของพระโพธิสัตว์ ก็อาจจะไม่เป็นผลสำเร็จ เทพบุตรสามองค์จึงจำแลงกายเป็นราชสีห์ เสือโคร่ง และเสือเหลือง นอนกั้นทางเสด็จกลับอาสมของพระนางมัทรี จนกว่าดวงอาทิตย์จะอัสดงคต ฝ่ายพระนางมัทรีหวั่นพระทัยว่า เมื่อคืนตนได้ฝันร้าย วันนี้ จะต้องเกิดเหตุร้ายอย่างแน่นอน จึงรีบกลับสู่อาสมแต่วัน ในขณะเดินทางกลับ เกิดเหตุลางสังหรณ์หลายอย่าง เช่น เสียมหลุมจากพระหัตถ์ เสียมหลุดจากพระหัตถ์กระเท้าหลุดจากบ่า พระเนตรเบื้องขวาก็เขม็น พฤกษาชาติ ที่มีผล ก็เหมือนกับไม่มีผล พฤกษาชาติที่ไม่เคยมีผล ก็เหมือนกับว่ามีผลดก ทั้งสี่ทิศทั้งสี่ ก็กำหนดไม่ได้ เมื่อยิ่งมาเจอสัตว์ร้ายนอนขวางทางอยู่ข้างหน้า พระนางก็ตกพระทัย ได้แต่อ้อนวอนสัตว์ร้ายทั้งสามว่า เราเป็นมเหสีของพระเวสสันดร เป็นผู้ไม่ล่วงเกินพระสวามี ดุจนางสีดาผู้ไม่ล่วงเกิน พระราชสวามี ขอท่านทั้งหลาย จงให้ทางแก่เราด้วยเถิด แม้นพระนางมัทรี จะอ้อนวอนอย่างไร สัตว์ทั้งสามก็ไม่หลบหนี จวบจนพลบค่ำจึงหลีกเข้าไปป่า พระนางมัทรี รีบเดินทางกลับอาสมทันที มองไม่เห็น พระโอรสพระธิดา ก็รีบเสด็จไปเฝ้าพระเวสสันดร ทูลถามถึงพระโอรสพระธิดาทั้งสอง ครั้งแรกพระเวสสันดร ยังไม่ให้คำตอบพระนางเพราะเกรงว่าความพลัดพราก ระหว่างมารดากับลูกนั้น อาจทำให้นางต้องสลบ หรือตรอมใจตายในขณะนั้น จึงทำเป็นกล่าวโทษ พระนางว่ากลับมามืดค่ำ ไม่เป็นห่วงเป็นใยพระองค์และบุตรธิดาที่รอคอยอยู่ พระนางมัทรีได้สดับพระดำรัสเช่นนั้น จึงทูลเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น พระเวสสันดรทรงเปิดเผยว่าบัดนี้พระองค์ ได้บริจาคกัณหาชาลี ให้กับพราหมณ์ชูชกไปแล้ว ขอพระนาง จงอนุโมทนา ใน ปิยบุตรทานอันประเสริฐนี้เถิด พระนางมัทรีตกพระทัย จนถึงแก่ วิสัญญีภาพสลบล้มลง เพราะความโศกที่บุตรทั้งสองต้องพรากจากไป ด้วยอาการตกพระทัยว่า พระนางคงสิ้นพระชนม์ พระเวสสันดร จึงจะเข้าไปประคอง นางไว้ที่ตัก รีบแก้ไข ให้พระนางฟื้นเอาน้ำลูบหน้าให้หายจากอาการสลบไสล สักครู่พระนางมัทรี ก็ได้สติรู้สึกตัวขึ้น ทรงเกิดหิริโอตตัปปะรีบลุกขึ้นกราบขอขมาพระโพธิสัตว์ พลางทูลถามว่า ข้าแต่สมมติเทพ หม่อมฉัน ขออนุโมทนา ปิยบุตรทานอนุดมของพระองค์ พระองค์ทรงบริจาคทานแล้ว จงยังพระทัยให้เลื่อมใส ขอทรงบำเพ็ญทาน ให้ยิ่งยิ่ง ขึ้นไปเถิด ทันทีที่พระนางมัทรีพูดจบ ปัตตภี ก็เลื่อนลั่น เสียงสาธุการ ได้ก้องไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้า แม้เหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมีพระอินทร์เป็นหัวหน้า พากันอนุโมทนาทาน ของพระนางอีกด้วย เมื่อกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ ตรัส โสมนียกถาต่อกันอย่างนี้ ท้าวสักกะเทวราช ทรงดำริว่าเมื่อวานพระเวสสันดร ได้ประทานปิยบุตรทาน แก่ชูชก ถ้าคน มีคนต่ำช้าผู้หนึ่ง ไปเฝ้าพระเวสสันดร ทูลขอพระนางมัทรี ทำให้พระเวสสันดร ต้องอยู่คนเดียวพระองค์ ก็จะไม่มีผู้ปฏิบัติดูแล พระอินทร์จึงดำแรงเป็นพรหม ไปเฝ้าพระเวสสันดรพลางกล่าวทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ข้าพระองค์เป็นคนแก่ เดินทางมาดั้นด้น มาในป่าใหญ่แห่งนี้ เพื่อทูลขอ พระนางมัทรีอัครมเหสีของพระองค์ ขอพระองค์โปรดประทาน นางมัทรีแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าแต่มหาราชเจ้า ห้วงน้ำซึ่งเต็มเปี่ยมตลอดเวลา ไม่มีเหือดแห้งฉันใดพระองค์ มีพระหทัย เต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาฉันนั้น ข้าพระองค์ มาทูล เพื่อขอพระนางมัทรีกับพระองค์ ขอพระองค์โปรดพระราชทาน พระมเหสีแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระโพธิสัตว์ได้สดับเช่นนั้น แทนที่จะตรัสกล่าวว่า เมื่อวานอาตมาได้ให้บุตรธิดาแก่พราหมณ์ไปแล้ว อาตมายังอยู่ในป่ารูปเดียวเท่านั้น จัก ให้มัทรีแก่ท่านได้อย่างไร กลับมีความปิติโสมนัส ที่พระองค์ ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำทาน ให้ยิ่งขึ้นไปอีก จึงตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ อาตมาจะให้ในสิ่งที่ท่านขอมา อาตมาไม่หวั่นหวาด ต่อการบริจาคภรรยาเป็นทาน ใจของ อาตมายินดียิ่งในทาน พระนางมัทรีทรงบรรลือสีหนาทตรัสบอกพระสวามีว่า หม่อมฉัน อยู่ยังเป็นสาว เป็นเทวีของพระราชาองค์ใด พระราชาองค์นั้น เป็น พระภัสดาผู้เป็นใหญ่ของหม่อมฉัน พระองค์ทรงปรารถนาจะพระราชทานแก่บุคคลใด ก็จงพระราชทานแก่บุคคลนั้น หรือจะพึงขายพึงฆ่าเสียก็ยอมได้ เพราะฉะนั้นพระองค์จงกระทำสิ่งที่ทรงชอบพระทัยเถิด หม่อมฉันไม่โกรธ ตรัสดังนี้แล้ว ทรงหลั่งน้ำทิโนทก ลงในมือของพราหมณ์ พระราชทาน ปิยธรทานแก่พราหมณ์ ทันทีที่หลั่งน้ำทิโนทก สิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลายก็บังเกิดขึ้น พระนางมัทรีทรงสดุดีภาพ ไม่ทรงขวยเขิน และไม่ทรงร้องไห้ ทรงยินดีในทาน ที่พระสวามี อาศัยพระนางเป็นเครื่องบริจาค ขณะนั้นท้าวสักกะเทวราช ทรงรู้อัธยาศัยอันประเสริฐ ของสองกษัตริย์ จึงทรงชมเชย อีกทั้งประกาศกับเหล่าเทวาทั้งหลายว่า ข้าศึกทั้งหลาย ทั้งที่เป็นของทิพย์ และของมนุษย์ บัดนี้พระองค์ทั้งสอง ทรงชนะแล้ว ปัตตภีบรรลือลั่น เสียงสาธุการ ก้องไปถึงสวรรค์ชั้นไตรทิพย์ สายฟ้าก็แลบแปลบปลาบ ไปโดยรอบ เสียงโกลาหลนั้นปรากฏดัง ภูเขาจะถล่มทลาย เทพนิกายทั้งหลาย ต่างอนุโมทนาแซ่สองสาธุการ แก่สองกษัตริย์ เราจะเห็นว่าพระโพธิสัตว์ ผู้เป็นต้นแบบในการสร้างบารมีนั้น กว่าจะได้ตรัสรู้ธรรมมาพิสมัย ต้องสร้างมหาทานบารมี ชนิดที่ต้องสละทั้งทรัพย์สินเงินทอง ของมีค่าทุกอย่าง ต้องบริจาคพระโอรสพระธิดา และมเหสี ฉะนั้น เมื่อมีเป้าหมายใหญ่ ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามมาก ถ้าปรารถนา จะหมดกิเลสไปสู่อายตนะนิพพาน ต้องทุ่มเทสร้างบารมีให้เต็มที่ ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อีกทั้งยังต้องทำกันต่อไปเป็นทีมใหญ่อีกด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อจะทำบุญอะไร นอกจากทำเองแล้ว อย่าลืมชักชวนคนอื่นให้มีหัวใจ ของนักสร้างบารมี เหมือนพระโพธิสัตว์ และความปรารถนา ของพวกเรา จะสำเร็จเป็นอัศจรรย์อย่างแน่นอน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ